สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่หายไปนานครับ เพราะว่าผมมัวแต่ไปอัดเกมอื่นอยู่นะฮะ แล้วก็ติดงานเยอะด้วยนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับใน StarCraft 2 นะฮะ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับ Barcode Player นะฮะ นี่ไงครับพิมพ์มาแล้ว Barcode on Barcode Action นะฮะ เล่นเป็น Zerg ฝั่งสีแดงนะครับผม และคู่ต่อสู้ของเขาก็เป็นผู้เล่น Barcode เช่นกันนะฮะ เล่นเป็น Protoss สีน้ำเงินที่มุมขวาบนนะฮะ ไม่ใช่มุมขวาบน ฝั่งขวาบนนะฮะ โอเค วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่าอะไรนะ Data C นะฮะ ข้อมูล C นะฮะ รู้สึกว่าจะเป็น map pool สำหรับ Ladder ซีซั่นนี้นะฮะ ซึ่งก็น่าสนใจดีนะฮะ เพราะผมชอบนะเนี่ยแบบมันมีรอยแตกอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วดูคุณดูคลิปการขยายคลิปของ Zerg นะฮะ มันแบบมัน <laughs> มีรอยแตกอ่ะ สวยดีนะฮะ โอเคฝั่ง Zerg เล่นยังไงฮะ ฝั่งสีแดง 12 pool นะฮะ โอเค ลง spawning pool แล้วนะครับ เรียบร้อย ซึ่งสีน้ำเงินมาสร้าง pylon กันไว้นะครับ ไม่ให้ฝั่งสีแดงนี่ลง base 2ได้นะครับ นั่นไง และสีน้ำเงินสร้างที่ base 2ของตัวเองนะครับ Cybernetics Core กำลังตามมา เฮ้อ เดี๋ยว สีแดงเล่นอะไรนะ ทำไมอัปเกรดมุดดินก่อนนะ Research ป๊อป อัปเกรดResearch อะไรนะ Burrow นะฮะ ขอไปดินผัดกัน <laughs> สมองก็รวน Roach Warren อย่างนี้แสดงว่าจะเล่นแนวRoach มุดดินแอบลอยหลังฐานนะ อาจจะไม่หลังฐานก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเค Overlord บิน scout เปิด map เรื่อยๆตามปกตินะครับ มีโดรนวิ่งมา scout ด้วยนะครับ แล้วโดรนมันทำอะไรเนี่ย ก็ โอ้โห set waypoint ไปเต็มไปหมดเลยนะครับผม ชิวๆนะฮะ ระหว่างรอ Roach Warren ให้มันเสร็จนะครับ แล้วยังไงครับ base 2ก็กำลังจะขยายนะครับ สีน้ำเงินส่ง probe มา scout เจอพอดี ลงไหมลงไหมลงได้นะฮะในที่สุด อย่างนี้นี่ สีน้ำเงินเขาเห็นหรือยัง โอเค สีน้ำเงินเห็นแล้วนะครับว่าลงRoach Warren นะฮะ แต่ว่ายังไม่เจอ Queen นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ ว่ากำลังจะโดน Roach แบบมุดดินนะฮะ คิดว่านะBurrow Roach นะ Burrow นั่นแหละ Warp Stalker มากันไว้ก่อน 2 ตัว แล้วก็ Shield Battery สร้างแล้วก็ cancel ทำไม cancel ฮะ อ๋อ จะเอาเงินมาสร้าง Nexus นะฮะ Nexus เนี่ยก็จะเป็น คำรูปเอกพจน์นะฮะ ถ้าพหูพจน์เนี่ยจะเป็น Nexi นะ เอ้ย Proxy Hatchery โอ้โห โอเค แล้วเขาคุยอะไรกันเมื่อกี้ อ๋อ no 12 post I don't want to micro อ๋อ โอเค ไม่อยากเล่นไมโครนะฮะ สีน้ำเงินบอกนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นะฮะ คือถ้าคุณมาเจอ player Diamond เช่นกันเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด 2 คนนี้เป็น Diamond นะฮะ คือระดับ Diamond เช่นกัน ครับ ยังไงก็ได้ไมโครอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องกลัว Roach มุดดินครับ อย่างนั้นแหละฮะ เขามี Roach มุดดิน แต่ว่าเขาไม่ได้อัปเกรดให้มันแบบเคลื่อนที่ใต้ดินได้นะ มีแค่มุดดินนะ แล้วยังไงครับ โอ้ อย่างนี้ สีน้ำเงินก็ยิงชิวๆเลยนะฮะ Zealot ตายไหมครับ Zealot ไม่ตายนะครับ วิ่งหนีมาชาร์จ เพิ่มโล่นะฮะ จังหวะนี้แล้วยังไงครับ นี่อะไรเนี่ย shield battery โอ้โห เล่นแนวตั้งรับนะครับ สีน้ำเงิน สีแดงมากดสีน้ำเงินไว้นะฮะ อย่างนี้ออกไม่ได้นะครับ ผมว่า เนี่ยแหละครับ Robotics Facility ต้องมานะครับ อ้าว Stargate เรียบร้อยครับ Proxy Hatch เสร็จแล้วนะฮะ ยังไงต่อครับ สร้าง Roach ขึ้นมาเลยนะฮะ ใช่ครับ เป็น Roach แล้วก็ Queen ด้วยนะครับผม Roach ก็ Queen สีน้ำเงินเจอแล้วนะฮะ น่าจะเจอเพราะว่าคลิปนะ ส่ง Stalker Zealot แล้วก็ Adept มาตามเก็บนะครับ ในขณะเดียวกันหน้าบ้านนี้ก็ กำลังโดนทะลวงอยู่นะครับ Stalker ยังไงครับ shield battery แบตเตอรี่หมดนะฮะ พลังหมด ยังไง Roach อย่าลืมนะครับ Roach เนี่ย เวลามันมุดดินเนี่ย มันจะ regen เลือดเร็ว <coughs> เร็วอยู่นะฮะ Proxy Hatch โอ้โห เจอเปิดนะฮะ Revelation นะครับ มุดดินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ นอกจากทำให้ regen เลือดเร็ว แล้วทำไมไม่ยิงให้ตายล่ะครับ โอ้ยอย่างนั้นแหละ เรียบร้อย มี Queen นะครับ Queen เอามา heal ได้นะ แต่ว่ามันพลังหมดนี่หว่า แล้วยังไงครับ ผมว่าสีน้ำเงิน แก้เกมยากแล้วนะฮะเนี่ยโดนกดอย่างนี้ ยกเว้นแต่ว่าจะต้องรอให้ฝั่งสีแดงเงินหมดแล้วก็สร้าง unit ไม่ได้นะครับ ซึ่งมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้เขาก็มี2 base แล้วนะ คนงานก็กำลังจะเต็มด้วยนะฮะ โอเคใน base หลักในคนงานเต็มแล้วนะ Robotic Facility มาหรือยังครับ มาแล้วนะฮะ Immortal กำลังสร้างอยู่นะครับผม มี Zergling มามุดดินกันจุดนี้ไว้ด้วยนะฮะ บอกว่าไม่ต้องสร้างฐานไม่ต้องขยาย Spy Crawler มาแล้วนะฮะ สร้างโดรนขึ้นมา ต้องถอยกลับมาฮิวอ่านนี่แล้วยังไงฮะ Roach มันก็มุดดินได้นะ Roach มุดดินเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยนะ เพราะว่า มุดดินปั๊บก็อย่างที่บอกนะครับมุดดินแล้วมันจะ regen เลือดได้เร็วนะฮะ แล้วพอมันโผล่ขึ้นมามันก็ นั่นแหละนะฮะ มาป่วนได้อย่างนี้ ยิ่งถ้าหากว่าอัปเกรดให้เคลื่อนที่ใต้ดินได้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจะยิ่งป่วนเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ ซึ่งในตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินไม่สามารถเก็บแร่จาก base 2ได้นะฮะเพราะว่าโดนป่วนอยู่ ก็เลยต้องส่ง Stalker 2ตัว 3 ตัวมาเคลียร์แต่ว่ามันยิงอยู่แค่2ตัวเลยครับเนี่ย มันติดนะครับต้องขยายต้องเคลื่อนที่เอ้าแล้วทำอะไรเนี่ยอ๋อขึ้นมากันบ้าน มากัน base หลักนะครับโอเค Queen ตายไปแล้ว ศพลอยขึ้นนะฮะ หนีตามปล่อยมันไป นะฮะ มายิงฐานใหญ่ต่อยังไงครับ cancel เลยนะครับฐานใหญ่ยังไงพังแน่นอนฮะ โอเค Immortal มานี่ตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับ เรียบร้อยฐานใหญ่พัง นะฮะ มีมันชื่ออะไรนะ Broodling ใช่ไหมBroodling นะฮะแตกออกมา เรื่องปกติโอเคตอนนี้สีน้ำเงินสามารถเคลียร์ base 2ได้แล้วนะครับก็เก็บแร่ต่อเลยนะ จังหวะนี้แล้วยังไงครับสีแดงไป rush เขาแล้วก็ผิดแผนนะฮะอย่างนี้ ต้องรีบสร้างกองทัพใหม่เลยนะครับแล้วมาสร้าง creep ทำไมคุณสร้าง creep tumor จุดนี้ฮะ อันนี้แปลกนะฮะหรือว่าต้องการขยาย creep ให้มันครอบคลุมทั้ง พื้นที่บริเวณนี้ซึ่งจริงๆมันก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะ base 3กำลังมานะครับของฝั่งสีแดงนะโอเคกองทัพ Zergling เยอะมาก ไหนดูสีน้ำเงินซิ Oracle กำลังบินมานะครับบินมาบินไปบินมาบินไปอยู่นี้นะฮะเปิด map เปิดหมอกนะครับผม จะเข้าไหมครับไม่เข้านะยังไม่เข้า มาแล้วครับ Zergling เฮ้ยเดี๋ยว Stalker กับ Immortal มัน เจอ Zergling ขนาดนี้มันไม่ไหวนะฮะนอกจากว่าจะต้องสู้แบบหลังชนฝาหลังชนแร่ โอเคโอ้อย่างน้อยก็มี Oracle บินมา support ได้ทันนะ ตรงนี้ก็ไล่ยิง ไล่จิ้มอยู่โอเคหนีไปได้นะครับผม อ๋อบริเวณกลางแผนที่จะมีพุ่มไม้นะบดบังทัศนวิสัยได้อย่างนี้ ซุ่มพุ่ม เอ๊ะทำไมแบบนี้มันคุ้นๆนะเหมือนผมเคยเล่นก่อนหน้านี้เลยนะฮะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะ แล้วยังไงครับสร้างอะไรเพิ่มเติมbase 3ของฝั่งสีน้ำเงินกำลังมานะครับ มี Void Ray มาด้วยนะครับ Observer นี่ก็ต้อง จะเป็นอยู่แล้วนะ Observer แล้วอะไรเนี่ย Oracle Harassment นะฮะ มายิงตัวเก็บแร่ดูไม่ทันนะครับว่าตายไปกี่ตัวแต่ว่า Oracle เกือบตายนะครับโอ้ยเลือดเหลือ7เส้นยาแดงผ่าแปดนะฮะ สีแดงดึง Queen มาช่วยช้าเกินไปนะครับแล้วทำไมเขาไม่ขยาย creep มาตรงนี้เนี่ย เฮ้ย Zerg ถ้าหากว่า creep มันไม่เชื่อมกันเนี่ยเวลาคุณป้องกันฐานมันจะยากนะ โอ้โห โอเคครับ ตอนนั้นอาจจะแบบลืมนะฮะ โฟกัสไปที่การขยายฐานแล้วก็สร้าง unit อย่างเดียวนะ ลืมขยาย creep อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็น Zerg นี่ต้องขยาย creep บ่อยๆนะ คือถ้า creep ของคุณคลุมทั้ง map ได้เนี่ยจะดีมากนะฮะ บอกไว้เผื่อมือใหม่มาดูนะ แนะนำ Void Ray มาแล้ว Void Ray อัปเกรดบวก1ให้กับ โจมตีระยะไกลแล้วก็เกราะภาคพื้นดินนะครับผมบวก1ฝั่งสีน้ำเงินนี้เป็นบวก1 unit ภาคอากาศนะฮะ พลังโจมตีนะครับ เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ขออภัยครับ <laughs> มือฟาดคีย์บอร์ด นี่ไงน้ำเงิน Read B ก็เฮ้ย Stargate Robotics Facility โอ้โห เน้นไปที่ Robotic นะฮะ กับ Stargate นะครับผม Carrier กำลังมานะ ต้องมาดูว่าเขาจะจัดทัพยังไงนะ โอเค ข้างล่างนี้ก็จะมี Immortal Stalker แล้วก็ Adept ตัวหนึ่งนะ บนฟ้าก็จะมี Oracle กับ Void Ray อ้าว มาบุกแล้วฮะ โดน Stasis Ward ไปนะครับ Cancel ได้ทันนะฮะ ยังดีนะครับที่ Cancel ทัน ถ้า Cancel ไม่ทันเนี่ยโอ้โห เสียเงินฟรีนะ โดนกับดักไป2ตัวนะครับ ยังเคลื่อนที่ไม่ได้นะ ยังไงครับ อัปเกรดเพิ่ม speed ให้กับ Roach ด้วยนะครับผม มี Hydra โอ้โห Hydralisk นะครับผม มาแล้ว Hydralisk Disruptor มาถึงที่หมายแล้วนะครับ แล้ว Carrier อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะ Twilight Council โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือจะเอาทุก tech เลยหรือไง ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ไหนมาดูกองทัพสีแดงซิกองทัพสีแดงมีอะไรบ้าง มี Zergling Hydra แล้วก็ Roach Queen อีก8ตัวนะ Zergling กับ Hydra ผมว่าสีแดงนี่ย้ายมาเล่นฝั่ง Hydra แล้วนะ ย้าย tech มาเล่น Hydra แล้ว โอเค มีการสร้าง Ravager ด้วยตัวหนึ่งนะครับ อัปเกรดเพิ่มระยะยิงให้กับ Hydralisk นะฮะ Grooved Spines ถ้าจำชื่อไม่ผิด แล้วยังไงครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสงบนะฮะ เข้าสู่ความสงบ ช่วงสั่งสมกำลังนะฮะ มาแล้วครับ เราจะได้เห็นสงครามใหญ่นะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็น late game style นะฮะ คลิปนี้ 2 3 4 5 นะครับ base 5 ของฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะมานะฮะ มีการจับจองพื้นที่ไว้เรียบร้อย ลงแบบแปลนแล้วนะฮะ เข้าวางกับดักไว้ครับผม กับดักล่องหนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมองไม่เห็นนะฮะ ถ้าไม่มี detector นะครับ นี่ยังไงครับฝั่งสีแดง สีแดงก็ยังไม่บุกนะฮะมีเอ้ย Templar Archives เติม S Templar Archives มาแล้วกำลัง วิจัย Psionic Storm อยู่เลยนะฮะโอ้โหเราจะได้เห็นกองทัพอันเกรียงไกรแห่ง โปรตอสนะฮะ กองทัพภาคอากาศพร้อมด้วยกับ Disruptor แล้วก็ High Templar นะฮะ แล้ว High Templar มันจะมาตอนไหนวะเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันตอนนี้สีแดงมาจ่อที่ base 5แล้วนะครับกำลังจะเข้านะฮะ base 6กำลังสร้างอยู่นะใช่ไหม1 2 3 4 5ใช่อันนี้6นะฮะ แล้วยังไงครับอุ้ย Lurker เยอะมาก Lurker กี่ตัววะเนี่ย Lurker 8ตัวนะฮะจังหวะนี้คือกองทัพภาคพื้นดินของโปรตอสเนี่ย จะเรียกว่า สามารถ สูญสลายหายไปได้ในพริบตาเลยนะเพราะฉะนั้นฝั่งโปรตอสนี่ต้องขึ้นอากาศยานอย่างเดียวแล้วนะฮะจังหวะนี้แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะแก้ทางได้ไงเขามี Disruptor อยู่ <coughs> มาแล้วฮะ Lurker เข้าไปมุดดินเลยนะครับโอ้โหสั่งมุดดินแล้วไอ้พวกนี้มันก็มุดหมดเลยมี Swarm Host ด้วยยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกนะ มาแล้วครับ Disruptor Ball นะฮะ Purification Nova Hydra ตายยกฝูง แต่ยังไงครับผมว่าฝั่งสีแดงฝั่ง Zerg control ไม่ค่อยโอเคนะเอาแล้วคุณทำอะไรครับเนี่ยเฮ้ยดึงไปอย่างนั้น ตายหมดนะฮะ มันจะมามุดดินใกล้ๆแต่ว่าอย่าลืมนะครับเขามี Oracle นะฮะ ใช้ skill Revelation เปิดเผยตำแหน่งได้นะ โอเคลอยขึ้น ด้านบน base 5ก็ ถูกสร้างใหม่นะฮะ ไม่สร้างใหม่ก็ไม่ได้นะครับผม <laughs> ถือว่าเสียผลประโยชน์นะฮะ ไง Greater Spy โอ้โห Corruptor ใช่ไหม Corruptor ก็เอามาสร้างเป็น Brood Lord ได้นะ อัปเกรดบวก3กำลังจะมานะครับ ในขณะที่ฝั่ง Protoss ฝั่งสีน้ำเงินนี่มีอัปเกรดแค่บวก1นะฮะ บวก1พลังโจมตีของภาคพื้นดินและภาคอากาศนะครับผมไม่มีอัปเกรดเกราะนะ ครับบุกอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้ Hydra ล้วนเลย Hydra ล้วนอย่างนี้เจอฟ้าผ่าไปสิครับโอ้โหตายยกฝูงฮะอย่างนี้ ว่าเสียเงินฟรีๆนะเนี่ย ก็ยิง High Templar ตายไปได้หลายตัวเลยนั้น แต่ว่ายังไงครับ Corruptor ถอยก่อนนะฮะ คือ Hydra เข้ามาอย่างนี้นี่ มัน อย่างก็อย่างที่เห็นนะอาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับก็คือตายยกฝูงนะ แล้วก็ภาคอากาศก็มีแค่ Corruptor นะครับ มันไม่ไหวนะฮะ Corruptor ก็จำนวนน้อยด้วยเมื่อกี้ Zealot ถูก warp มาเพื่อป่วนนะ กำลัง Greater Spire ลงได้นะครับผม Infestation Pit Structure พังไปแล้ว แล้วจังหวะนี้มีอีกแล้วครับ เอ้ย ว่ารวมร่างเป็น Archon นะครับ มันกด cancel ไม่ได้นะฮะ พังไปนะ ยังไงต่อครับ Infestation Pit พังนะครับผม โอ้โห บรึม แล้วกองทัพหลักของฝั่งสีแดงมัน เขามีอะไรบ้างอะ Zergling Corruptor อะมีแค่นี้เหรอ unit ภาคพื้นดิน unit ต่อต้านภาคพื้นดินแทบไม่มีนะ อย่างนี้คือถ้าหากว่าฝั่งสีน้ำเงินบุกเข้าเลยนี่ ชนะเลยนะ เพราะผมคิดว่า Corruptor จำนวนแค่นี้เอาไม่อยู่นะ มีการ <laughs> ย้าย tech มาเล่น Baneling นะฮะ Ultralisk Cavern จะเล่น Ultra นะฮะ Ultra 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 ออกเสียงได้หลายแบบนะไม่ต้องเถียงกันนะครับผม เฮ้ย มี DT อันนี้ผมลืมดูนะฮะ เขาสร้าง DT ด้วย สร้างไว้ไหนอะ อยู่ไหนวะ Dark Shrine อันนี้ฐานหลัก นี่ไง ตอนนี้เท่าที่ผมนึกได้นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือปลดล็อก unit ทุกตัวเรียบร้อยนะฮะ Baneling สีแดงเข้ามาที่ base เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ7หรือเปล่าฮะลืมไปเรียบร้อยครับ Pylon พังนะฮะ โอเคฐานนี้พังเรียบร้อย Nexus ไม่เหลือแล้ว แล้วเขาย้าย อ๋อ ย้ายคนงานมาฝั่งนี้นะ ในขณะเดียวกันนะครับ Zealot ก็ลงมาป่วนอยู่เรื่อยๆนะครับ ถูกไล่กลับไปโดย Lurker นะ มี Zealot อย่างนี้แล้ว เขาได้ใช้ Warp Prism ไหม อ๋อ ไม่มี Warp Prism นะฮะ แสดงว่าสร้างจากฐานแล้วก็วิ่งไปนั่นยังไง ใช่จริงๆด้วย วิ่งไปไหน มาตรงนี้ลงมาตรงนี้ set waypoint เรียบร้อย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว แต่ว่าตอนนี้อัปเกรดบวก1เอ้ย บวก3ใช่ไหมวะ บวก3เออ ใช่ บวก3พลังโจมตีกับเกราะของภาค พื้นดินนะฮะ ส่วนภาคอากาศนี่เป็น อัปเกรดบวก3เช่นกันนะ แต่ว่าเกราะนี่เป็นบวก2นะ ผมพูดผิดนะจังหวะเมื่อกี้ เฮ้ย สีแดงเจอแล้วครับผม โอ้โห เจอแล้วนะฮะว่าสีน้ำเงินมาขยายฐานตรงนี้ เพราะตัวเองก็คิดจะขยายฐานเช่นกัน เรียบร้อยครับ กองทัพควีนนะ แล้วยังไงครับ DT วิ่งเข้ามาตายนะ เอ้ย เขาไม่มี Detector นี่หว่า แต่เขามี Lurker นะ เรียบร้อย Archon เข้าไปตายนะฮะ ต้องถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหวนะ อัปเกรด Shadow Strike นะครับ skill Blink ของ Dark Templar นะของ DT โอเคในขณะเดียวกันนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็เคลื่อนพลแล้วครับ เคลื่อนน่าจะมากันฐานตัวเองนะฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย มี Zealot Harassment นะครับ พร้อมกับ Archon ด้วยนะ อันนี้คือ Mineral Lines Harassment ก็จะเป็นการป่วนแนวแร่นะ สีน้ำเงินเขาทำอะไรเนี่ย จุกเหรอฮะ ไม่รอดนะฮะ ไหวนะครับ ถ้าจะจุกอย่างนี้นี่คือระยะมันต้องไกลกว่านี้นะครับ ทำระยะใกล้ๆขนาดนี้นี่คือโดนยิงตายอยู่ดี โดนหนาม Lurker ทิ่มตาย เลยครับ Airtos นะฮะ Airtos ย่อมาจาก Air Protoss นะฮะ Tempest เฮ้ย Tempest 3ลำกำลังสร้างอยู่นะครับกำลังจะมาในเร็วๆนี้ แต่ในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงสร้างป้อมทำไม เอามาป้องกันเราไม่น่าถามแปลกๆโอเคฝั่งน้ำเงินเข้าแล้วนะฮะที่ base ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ามาจากด้านบนนะครับ Broodlord พร้อมนะครับ มีการเอา Queen มา heal ด้วยนะฮะ อย่างเดือดเลยนะครับ อย่างเดือด เดือดร้อนเนี่ยแหละ Hydra ยังไงครับ วิ่งออกไปตาย ครับเรียบร้อยครับเจอฟ้าผ่าทีเดียวระเบิดเลยนะฮะ ร่างระเบิดแต่มันดูไม่ค่อยคุ้มนะ แล้วตรงนี้อะไรนี่ Overlord นะฮะ เอ้าฐานนี้สร้างเสร็จแล้วแต่ไม่มีตัวเก็บแร่ ก็โอเคนะครับ เผื่อ supply ไปสร้างกองทัพนะฮะ มันก็จะดีอยู่นิดนึง ดีกว่า โอเค Hydralisk ตัวนี้ตาย แล้วยังไงฮะ น้ำเงินจะเข้าไม่เข้าครับ High Templar กี่ตัวเนี่ย เยอะอยู่นะเนี่ย ครับเสกฟ้าผ่าลง ทำ damage ได้นิดนึงนะต่อ Broodlord แต่ว่าตอนนี้ Broodlord มาตรงนี้โอ้ยโดน Carrier จัดการไปหมดเลยนะ เรียบร้อย Carrier ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มี Hydra คอยยิงลูก มันด้วยนะไอยาน Interceptor นะ อย่างไรครับ จังหวะนี้สีน้ำเงิน มาเคลียร์ฐานนะครับ แต่ยังเข้าไม่ได้นะ จริงๆก็เข้าได้นะ แต่ว่า ต้องตัดกำลังการผลิตก่อนนะกำลังทรัพย์ด้วยก็ดี เพราะว่า Zerg เนี่ย เป็น unit ที่ใช้เงินน้อยนะฮะ แถมยังสร้างเร็วด้วย ข้อเสียก็คือมันตายง่าย ประสิทธิภาพจะน้อยกว่านะ เน้นจำนวนนะครับฝั่ง Zerg โอเค เจอฟ้าผ่าใส่ ได้ยังไงครับ Corruptor ไม่มีคำสั่งนะครับ หมุนไปหมุนมานะฮะ ตายนะครับ เข้ามาดื้อๆอย่างนี้มันก็ตายเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห Hydra เยอะมากนะฮะ ฝูง Hydra ผู้บ้าคลั่งนะ เรียบร้อยครับ ระเบิดไปนะครับ Oracle ผมว่าจังหวะนี้ ยากอยู่นะฮะ มีภาคพื้นดินคอย support ไหมมีอยู่นะครับ High Templar นะฮะ เพราะว่า base นี้ฟังทุย base นี้พังแน่นอน ไม่น่าเหลือนะครับ เรียบร้อยครับเสกฟ้าผ่าลงมาอีกลงมาอีกนะฮะ <coughs> แต่ว่าถ้าลงซ้ำกันเนี่ย damage มันไม่ stack กันนะ มันจะไม่ทับกันนะ มันจะไม่แบบเพิ่มขึ้นนะครับ มันแค่ทำให้อาณาเขต ของเอฟเฟกต์เนี่ยใหญ่ขึ้นเฉยๆ โอเค โอ้โห เดี๋ยวคุณสร้าง Overseer ตรงนี้เลยนะฮะ เรียบร้อย Overseer สร้างเสร็จแล้วมีการเปิด Revelation นะครับ โดย Oracle นะฮะ ซึ่งก็ดีนะครับ อย่างน้อยๆก็ ช่วยให้ Tempest มันทำงานง่ายขึ้นนะฮะ ตรงนี้อย่างนัวเลยครับ ผมว่าฝั่ง Zerg นี่ก็แบบสู้ไม่ถอยจริงๆนะครับ เน้นจำนวนฮะ อย่างที่บอก มีปั๊ม unit ได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยไปก่อน นิดนึงนะครับ แล้วก็กลับมาอีกนะฮะ กองทัพ Protoss ตอนนี้เป็นกองทัพที่น่ากลัวนะ เนื่องจากเขามี unit ภาคอากาศอยู่แล้วไง unit ที่แบบทรงประสิทธิภาพนะฮะ แล้วก็ ด้านล่างนี้ก็มี High Templar คอย support นะ damage แบบ AOE เต็มๆเลยนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค ทุกที่สงบหมดนะฮะ เพราะว่ามาตีกันแค่ฝั่งนี้นะ ให้ Hydralisk ไปเลยนะครับ ผมว่า ถ้าได้ Disruptor สักตัวมาระเบิดตู้มเนี่ย โอ้โห สีแดงน่าจะร้องไห้อยู่นะเนี่ย มาอีกแล้วครับ เสกฟ้าผ่านะฮะ ไม่ตายด้วยนะครับผม ตายไปอยู่นิดนึง ตัว2ตัวนะฮะ เรียบร้อย แต่ว่าตัวนี้ตายเลยนะครับ ศพลอยนะ ใครจะได้เป็นผู้ชนะนะครับ โอ้โห เกมนี้อย่างตึงเลยนะครับ ไม่มีใครยอมใครนะฮะ จังหวะนี้ ไหนดูอัปเกรดสิ โอ้โห อัปเกรดบวก2บวก3เต็มเลยนะ มีบวก1 2อันนะฮะ ตอนนี้ APM ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะ แล้วยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินยอมถอย อุ้ย เดี๋ยวสีแดง ทำลายฐานเขาแล้วก็จะขยายเลยนะฮะ โดนเก็บสิครับลักษณะนี้ ไม่ต้องสืบ เรียบร้อยแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย DT Harassment มาแล้วครับ Overseer มาถึงแล้ว ทันอยู่นะครับ อุ้ย เกือบตายนะฮะ เกือบพังนะฮะ Hatchery รอดมาด้วย เลือดจำนวน 90 นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย สร้างป้อม Spine Crawler อันนี้ Spire กับสปอร์นะฮะ มาแล้วนะฮะฝั่งสีน้ำเงินย้ายมาบุกฝั่งนี้ บ้างนะครับเจอฟ้าผ่าเข้าไปอีก Psionic Storm นะครับพายุพลังจิตนะครับผม Hydralisk นี่คือตายอย่างรวดเร็วนะ อย่า High Templar Energy หมดนะครับจับรวมร่างเป็น Archon เลยนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ และแล้วในที่สุดฝั่งสีแดงก็ได้กดยอมแพ้ไปนะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของฝั่งสีน้ำเงินนะครับเป็นผู้เล่นโปรตอสนะฮะที่ผมไม่ทราบชื่อนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ